สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในอีเวนต์ StarCraft Evolution League ครั้งที่ 2 นะฮะอันนี้รอบ32 คนนะฮะคู่สุดท้ายแล้วนะครับของรอบนี้นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ Serenity นะครับจาก clan Days GG นะฮะหรือว่า Days G อันนี้ไม่รู้ว่าต้องอ่านยังไงนะรู้แต่ว่าเล่นเป็นโปรตอสสีน้ำเงินจากภาคแรกนะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณโนตากอนนะฮะ โนตากอนเล่นเป็น Terran สีแดงอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะเป็น Terran เป็น Terran สีแดงจากภาค2นะฮะ ใช้ skin อะไรนะ Covert Ops นะฮะสำหรับสิ่งก่อสร้างแล้วก็ตัว unit นี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นทีราดอร์ไนปะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง probe เข้ามา scout นะเอามาช็อต SCV ด้วยนะฝั่งสีแดงไม่ยอมนะครับส่งมาจิ้มนะฮะ แล้วยังไงครับไล่ probe ออกไปได้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนะ Serenity ตัดสินใจลง gateway ณจุดนี้นะครับ โอเค เพื่อที่จะเปิด map นะครับบริเวณนี้รอบๆรอบๆบริเวณนี้ผมพูดแล้วนะ นั่นแหละครับเพื่อ Reaper โดดขึ้นมานะจะได้เห็นนะครับผมเล่นสู้กับ Terran ที่เป็น ภาค2นี่มี Reaper ออกมาแน่นอนได้ไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นแล้วนะฮะ ผมชอบ skin นี้นะ skin Barracks เนี่ย skin อะไรนะ Special Ops ปะหรือว่า Covert Ops อันนี้ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้นะ เนี่ยเวลาคุณกดสร้าง unit มันจะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยมันดูไฮเทคมากเลยนะและตอนนี้ก็ มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านนะฮะขออภัยนะครับถ้าเสียงมันเข้าไมค์นะฮะ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ gateway มาแล้วนะครับเปิดเป็น Cyber Core ต่อเลยนะฮะ โอเคตรงนี้ลง base 2นะครับสีแดงก็กำลังตามมานะฮะ base 2ฐานที่2นะฮะประมาณนี้โอเค Cyber Core เสร็จปั๊บกดเป็น Dragoon นะฮะ เป็น unit ยอดนิยมของ Protoss นะเวลาเล่นสู้กับฝั่ง Terran นะครับ จากภาคแรกนะ หมายถึงว่า Protoss ภาคแรกนะเพราะว่า Dragoon เนี่ยมันเป็น unit ยิงไง unit โจมตีระยะไกลนะตรงนี้ Reaper โดนขึ้นมาโอ้โหออกไม่ได้นะโดนบล็อกหมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้อันนี้อะไรเนี่ย Robotic Facility เอาเลยนะฮะเล่นสาย Robo นะครับฝั่งสีน้ำเงินอาวุธหนักในมาแน่นอนฮะ Reaver นะครับฝั่งสีแดงออมขึ้นมาบนนี้แทนนะครับเจอ Dragoon ดักยิงโดนไป1ลูก2ลูกนะยังไม่แตกนะครับผม ยังไม่ตายนะโอเคแล้วก็โดดลงนะครับหนีตายลงมาณจุดนี้นะฮะ แล้วก็จะ ไม่ถอยออกนะว่าแต่ map นี้เดี๋ยวนะมันมีกี่ layer เนี่ย1 2ตรงนี้3แล้วก็4อ๋อโอเคมี4 layer นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเอาจริงๆ โอเค อ่ะฝั่งสีแดงก็เข้ามาอีกรอบนะครับ ตอนนี้ base 2มาแล้วนะ กำลังอัปเกรดเป็น Orbital Command อยู่นะครับผม ตรงจังหวะนี้มี barrack มาเติมมาเพิ่มเติมอีกนะฮะกำลังสร้าง Tech Lab barrack Tech Lab อย่างนี้ โอเค สร้าง Marine น่าจะเอา Tech Lab มาอัปเกรดให้กับตัว Marine นะ หรือไม่ก็อาจจะต่อเป็น Marauder ก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆ Reaper นี้ก็ยังป่วนอยู่นะ แต่ยังไม่ตายนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ โอ้ shuttle กำลังมานะ ส่วนตรงนี้ Robotic Support Bay นะ ใช้โมเดลเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผม ตอนนี้ Research เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ shuttle นะยานขนส่งนะครับ <coughs> Pylon เพิ่มเติมแล้วก็สร้าง Robo อีกหลังหนึ่งนะฮะ กำลังมานะครับอ๋อ shuttle อันนี้เป็น shuttle ที่ได้รับการอัปเดตโมเดลนะ ก็จะสวยขึ้นมานิดหนึ่งนะ เป็น unit ขนยานขนส่งที่ เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่านะ บรรพบุรุษของ Warp Prism นะ <laughs> ตาม mechanic เกมนะ แล้วตรงนี้มี shield battery นี่เป็น custom model นะฮะเลียนแบบภาคแรกนะฮะ ทำสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมว่าสวยจริงๆนะ มี อะไรหมุนๆอยู่ตรงกลางด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี เป็นวงแหวนอะไรสักอย่าง แต่ว่าตอนนี้ Reaper ขึ้นมาตรงนี้ แล้วไงอ่ะหนีไปก็ไม่ได้นะครับ เอาตายครับ ตรงนี้เจอฝูง Marine เข้ามานะครับ Marine มัน มาเป็นฝูงนี้ยิง Dragoon แตกหนึ่งนะครับผม ตรงนี้มีมาเจออีกนะครับ เจอแซนด์วิชเรียบร้อยครับ ไม่รอดนะฮะ ระเบิดไปนะครับ อย่างน่าสลดนะฮะ และตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เข้ามานะครับ ไม่รออะไรทั้งสิ้นนะฮะ Stim Pack เนี่ยไม่รอให้เสร็จด้วยนะครับ บุกเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้เจอ Reaver นะครับผม โอ้ต้องถอยนะครับ ตรงนี้ เจอ Reaver นี่ต้องส่งทหารเข้ามารับลูกระเบิดแค่คนเดียวนะฮะ มันจะได้ไม่เสียหายยกฝูงนะครับผม จังหวะนี้ snipe เข้าไปที่ shield battery โอเค เข้าไปที่ Reaver ตรงนี้แตก2โอ้โห กระจุยกระจายนะ ตรงนี้เข้ามาอีกนะ ตรงนี้ Marauder มาแล้วครับ GG ฮะ ฝั่งสีน้ำเงินกันไม่อยู่แน่นอนครับผม unit ป้องกันบ้านน้อยเกินไปนะ โอ้โห เรียบร้อย ดึงคนงานมาช็อตไม่ทันแล้วครับ จังหวะนี้ ยิงเข้าไปที่ shield battery นะครับ เรียบร้อยครับ GG ไปเลยนะฮะ โอ้โห อย่างรวดเร็วนะ 5 นาที 20 วิเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะ คุณโนตากอนก็ได้คะแนนขึ้นนำไปก่อน 1 แต้มนะฮะ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ตาที่2นะฮะ คราวนี้อยู่ใน map Oceanborn LE นะฮะ เป็น map จากภาค 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยที่ คุณ Serenity นะฮะ คราวนี้เล่นเป็น Protoss ภาค 2 นะ อยู่ฝั่งขวาล่างนะ ส่วนโนตากอนก็สลับมาเป็น Terran ภาคแรกนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายบนนะ แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งสีเดิมนะครับ Terran สีแดงกับ Protoss สีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตาที่แล้วนี่คือ Serenity นี่พลาด อย่างหนักเลยนะ <laughs> ปล่อยให้โนตากอนนี่สามารถฟาร์มกองทัพขึ้นมาได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ จำนวน unit ป้องกันบ้านน้อยเกินไปนะพูดง่ายๆนะครับ คือ เขาเร่งพัฒนา tech ไปหาตัว Robo เยอะเกินไปอ่ะคือหนักเกินไปจนแบบ unit ป้องกันบ้านมันออกมาไม่ทันนะประมาณนั้นแหละแต่ว่าคราวนี้ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกแต่ว่าถ้าหากว่าฝั่งสีแดงโนตากอนเนี่ยสามารถชนะได้นี่ก็คือจบเกมนะฮะ Serenity นี่ก็คือตกรอบไปเลยนะครับโนตากอนก็จะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะรอบต่อไปก็จะเป็นรอบ16คนนะ round of 16 นะ นั่นแหละครับตรงนี้ Command Center base 2นะฮะกำลังมานะครับของฝั่งสีแดงนะมาลง Barracks ตรงนี้นะครับผม เกต Supply Depot ลง Barracks โอ้แต่ว่า เก็บเงินไปลง base 2ก่อนนะเนี่ยเน้น Economic นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นกองทัพก็จะออกมาช้าหน่อยนะส่วนฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็ wall บ้านตรงนี้เลยนะที่ Natural เลยนะ base 2ของตัวเองนะครับลง double gateway นะครับผมแล้วค่อยเปิดเป็น Cyber Core นะฮะ มันจะทันนะครับเนี่ยน่าจะทันอยู่แหละนะฮะ เพราะอีกฝ่ายเป็น Terran ภาคแรกแล้วก็ลง barrack ช้าด้วยนะเอาจริงๆนี่คือช้ามากเลยนะจริงๆจังหวะนี้ barrack ต้องมาแล้วนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย barrack อีกหลังหนึ่งโอ้ลง double barrack เลยนะ โอเคเข้าใจได้นะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง SCV เข้ามา scout นะก็จะเจอบ่อแก๊สนะครับผม ที่บ่อแก๊สมันจมลงไป <laughs> โอเคแต่ว่า base 2ยังไม่มาเลยนะฝั่งสีน้ำเงินนะครับเก็บสะสมทรัพยากรก่อนนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับจะมาลง base 2สีแดงไม่ยอมนะครับกด Engineering Bay มารอเลยนะฮะ ป่วนใช้ได้เลยนะจังหวะนี้ไม่ช็อตให้พังด้วยนะแต่ว่ากด Stalker มา2ตัวนะ Double Stalker นะครับ แล้วไม่ Research Warp Gate ด้วยนะเนี่ย Cyber แต่ทุย Cybernetic Core เนี่ย ทำไมไม่กด Research Warp Gate ครับสีน้ำเงิน Serenity ฮัลโหลนั่นแหละครับกว่าจะกดมาได้นะฮะ อ่ะส่วนตรงนี้ Engineering Bay ว่าไงครับไม่ cancel ฮะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เอาไว้ป่วนนะ จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยสามารถที่จะมาลง base 2ตรงนี้ได้นะแต่มันจะเสี่ยงนะฮะการป้องกัน base 2ณเวลานี้มันจะยากนะถ้าคุณมาลงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ปลอดภัยสุดนะ แต่ว่าต้องทำลายก่อนนะครับStalker ออกไปแล้วนะครับผม2ตัวแต่ทำไมคุณไม่ทำลายตรงนี้ล่ะ แต่ตอนนี้ supply block ด้วยนะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย โอ้โหมีการลงบังเกอร์ไว้เรียบร้อยนะตรงนี้ Stalker เป็นอันนี้skin อะไรนี่ Advanced ป่ะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะ เป็น skin ซื้อแยกต่างหากนะครับไม่ได้เป็นเซตนะ แต่ว่า วางบังเกอร์ไว้แนวหลังขนาดนี้โอ้โหแล้วเอา barrack ไปเป็นตัวปิดบ้านนะเรียบร้อยครับผม ลักษณะนี้ barrack พังแน่นอนถ้าไม่ยกหนีนะ โอเคตอนนี้ supply มาแล้วนะฝั่งสีน้ำเงิน กด Stalker สร้าง Stalker ต่อได้แต่ว่าจริงๆนี่กด cancel ไปเลยก็ได้นะแล้วก็รอให้ Warp Gate มันสร้างเสร็จนะ เอ้ยรอให้ Warp Gate มา research เสร็จนะครับแล้วก็ใช้วิธีการ Warp in เอา มันจะเร็วกว่านะ ตรงนี้ยังไงครับโอ้โหส่ง SCV เข้ามาซ่อมนะ หนีทันไหมครับเนี่ยยกขึ้นแล้วครับตรงนี้รอให้ Stalker เข้าระยะยิงของบังเกอร์นะ ไม่ได้นะครับตรงนี้มี Marine เข้ามานะครับโดนไปดอกหนึ่งนะครับเลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอด โอ้โห ย้าย barrack มาตรงนี้ SCV รุมซ่อมอยู่นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ทำ proxy นะ อย่างที่เห็นนะครับ proxy gateway ด้วย จริงๆก็จะเป็น proxy warp gate นั่นแหละนะฮะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย gateway เพิ่มเติมนะฮะ จังหวะนี้ลง โอ้โห สต็อก กว่าจะ warp เสร็จนะฮะคือ gateway มันต้องสร้างเสร็จก่อนนะครับผม ตัว pylon ถึงจะมี warp conduit นะฮะ ถึงจะมีความสามารถ warp conduit ได้นะ <coughs> ประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็กำลังได้เปรียบนะฮะ ไม่ถอยแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดง stim มาแล้วนะครับ กด stim ไล่ยิง Stalker เลยนะฮะ จังหวะนี้แตกหนึ่งนะครับ แตก2ไหมยังไม่แตกนะฮะ แต่ว่าอีกเดี๋ยวก็จะแตกนะครับ โอ้โห ดู skill การ kiting ของฝั่งสีแดงนะ โนตากอนนี่สุดยอดมากเลย มี Stalker ตามลงมาจากด้านบนนะครับ จังหวะนี้ยิงเข้าไปแล้วยังไงครับ Stalker มันสู้ฝูง Marine ไม่ไหวนะฮะ เจอไปสักขนาดนี้ก็ต้องวิ่งหนี แต่ว่าถ้าอ้อมมาตรงนี้สีแดงเขาจะเจอนะครับ จ้าเอ๋เลยนะ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เรียบร้อยเจอแล้วนะครับ ไหนเขาดูมุมมองสีแดงสิ เห็นแล้วครับชัดเจนนะฮะ ทั้ง pylon ทั้ง gateway เลยนะ โอ้โห ดูเดือดนะครับ แต่ว่าฝั่งสีแดง ดีอย่างหนึ่งตรงที่มีพยาบาลคอย heal นะ แต่ว่ามัน heal สู้ damage ของฝูง Stalker ไม่ไหวนะ โอเค ลอยละลิ้วนะจังหวะนี้ ส่วนตรงนี้ก็ยังอยู่นะ site ก่อสร้างนะครับ ยังไม่ทำลายทิ้งสักทีนะ ฝั่งสีน้ำเงิน เน้นไปที่การโจมตี การบุกโจมตีก่อนนะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงส่ง <laughs> โอ้โห เอา SCV มารุมกันซ่อมนะฮะ Mass Repair นะ ตรงนี้บึ้มไปอีกนะฮะ ตรงนี้บังเกอร์ก็กำลังจะมาอีกที่หนึ่งนะ อีกหลังหนึ่งนะครับ Infantry Weapon Level 1 ของฝั่งสีแดงนะครับกำลังจะเสร็จนะฮะ damage บวก1ให้กับทหารราบนะครับ แล้วก็ โอ้โห เสร็จปั๊บนี่ก็ research เกราะต่อเลยนะ จริงๆมันคืออัปเกรดแหละ แล้วตรงนี้ U238 Shell ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เพิ่มระยะยิงให้กับ Marine นะครับผม ซึ่งตอนนี้ Zealot มาด้วยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ส่งเข้ามาฟัน โอ้โห เป็น skin สวยงามมากเลยนะ <laughs> แตกนะครับ Zealot ไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินกด GG ไปแล้วนะฮะ โอ้โห ตีเข้าไม่ได้สักทีนะฮะ ถอดใจนะครับผม เรียบร้อยนะครับ กดยอมแพ้ไปเลยนะ ทำให้คุณโนตากอนชนะไปอีกครั้งหนึ่งนะ สรุปโนตากอนฝั่งสีแดงก็ชนะไปในรอบนี้ด้วยคะแนน2-0นะฮะ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ